แม่สิคะเมื่อกี้คุณครูถามว่าอะไร teacher ถามอะไรมั่ง
ถามว่า
ถามว่าอะไร
ถามว่า
ตอนแม่ตอนคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่อ่ะ teacher ถามว่าอะไรมั่ง
ถามว่า
ถามว่าอะไร
พูดเชฟ
ผู้ shape เหรอ shape แล้วอะไรอีกมีถาม shape อะไรมั่ง
ถามไฟก็แล้วก็ถามกวยแล้วก็ถามเซอร์เกอร์
โอ้ easy เลยใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกมั้งคะ
แล้วก็มีแขนหาเจออัลฟาบ็อก
อ๋อ alpha block letter
บีซี
letter B letter C แล้วแล้วมีอะไรอีก
มีแค่สองอัน
มีแค่สองอันเหรอแล้วมีอะไรอีกไหมคะคุณครูถามว่าอะไรอีกไหม
คือคือถามว่า
ว่า
ต้องทำให้
ต้องทำให้อะไร
ทำกับบ้านสองครั้ง
หรอการบ้านสองครั้งการบ้านอะไรบ้าง
แล้วก็บ้านมีเชฟ
อ๋อมีการบ้านให้สองข้อใช่ไหมแล้วก็ teacher ถามว่าว่า what's your name
ไม่มีที่ไฟใส่
อ๋อ how old are you?
ไฟเยอะเลย
Oh, five years old. Can you point mommy and can you point daddy? Right? อืมหนูตอบคุณ teacher หมดไหมฮะตอบทุกข้อหรือเปล่าที่แม่ไม่อยู่อ่ะ
ตอบ
ตอบเหรอทำได้ไหมแล้วเราจะได้ไปฮัมเบอร์แลนด์ไหมคะ
อดไป
อ้าวป๊าป๊าบอกอดไป
รอคะแนนออกก่อน
Today.
Today
ติด Monday.
twenty eight
What's day today?
โอ้รถมันจอดอยู่เต็มเกิน
No, this seventy-six.
Oh, twenty-six.
Mommy, look out!
อืมโอเคแค่นี้ก่อนนะคะไปกินข้าว